หนูคิดว่าสองปีที่คุยกันค่ะ ไม่ได้คบกันสามปีค่ะใช่สำหรับหนูตอนนี้หนูไม่มีอะไรติดค้างค่ะ
แต่
ก็ ก็ <laughs> มันมันจบแล้วอะค่ะ มันเหมือนแบบว่าคุยกันแล้วก็เราหยุดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ช่วงวันที่สิบเดือนที่แล้วใช่
ยังเสียใจอยู่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เหรอคะฮีลใจด้วยการทำงานค่ะเสียใจไหมเสียใจก็รู้สึกว่า
เออ
ถ้าความรักมันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องมันก็เสียใจค่ะ แต่ว่ามันต้อง move on อ่ะอืมใช่
หลาย หลายคน
จริงๆก่อนที่จะ move on ก่อนที่จะไปต่อไม่ได้เราได้มีการปรับตัวกันมากน้อยแค่ไหน
ก็คุยแล้วก็ปรับแล้วก็รู้แล้วว่าการไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเหมือนแบบมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามปรับแล้วแต่ว่ามัน
มันเหนื่อย
ไม่ได้ค่ะ
มันเหนื่อยเหรอกับความสัมพันธ์
เหนื่อย
ที่มันต้องปรับตัวกันไปเรื่อย
เหมือนเหมือนแบบว่าเราเราคุยแล้วมันมันไม่คลิกกันแหละค่ะใช่
เราเริ่มรู้ตัวตอนไหนคะว่าแบบมันไม่ค่อยคลิกกันมันน่าจะแบบไม่ค่อยลงกันแล้ว
ไม่งั้นพี่ถามพี่
รู้ตัวตอนไหนจำไม่ได้เลยแต่ว่ามันเป็นมันมันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากลง detail ว่าแบบตอนไหนอะไรยังไงอะค่ะ
จริงๆเสียดายเวลาไหมพอระยะเวลาอย่างที่แน็กบอกอีกห้าปีก็ครบเอ้ยอีกห้าเดือนก็ครบสามปีแล้วอะไร
เกือบสามปีหลายคน
เอออันนี้มันใช่เวลาขนาดนี้
เกือบเกือบสามปีใช่ไหมก็คือคุยกันประมาณสองปีที่แล้วก็ตามที่ที่มีเอ่อการคอมเมนต์กันใน ไอ จี แล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะมีมีการคุยกันทุกคนก็เห็นอยู่ในโซเชียลใช่ไหมคะแล้วก็จากตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ประมาณสองปีค่ะแล้วตอนนี้ก็โอเคก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมาในการคบกันแน็กเขายังไงกับเราบ้างเขาแบบจริงๆแล้วเสียดายไหมล่ะแบบว่าความเป็นแน็กด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราเรา
เราในเวลาแบบกับแน็กไหมมัน
เราเสียดายเวลากับเออ
เราเสียดาย
แบบเออได้เวลาเสียดายเวลาที่คบกับที่คบกับแน็กไหมอะไร
เวลา อืมไม่เสียดายค่ะไม่เสียดายเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่คุยกันก็ก็คุยแล้วก็เป็นคนที่น่าน่ารักต่อกันแล้วก็ทำเต็มที่แล้ว
ไม่เสียดาย
ไม่งั้นพี่ถามหน่อยว่าหลายคนงงกับการว่าสามปีถามว่าไปคบกันตอนไหนที่ระยะเวลาจะครบสามปี
เขาหนูคิดว่าสองปีที่คุยกันค่ะไม่ได้คบกันสามปีค่ะใช่
คุยกันเป็นเพื่อน
คุยกันเพื่อ
ใช่ใช่คุยกันค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นช่วงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเก๋ไก่ยืนยันว่าไม่มีการซ้อนไม่มีการเบียดไม่มีการ
ค่ะ
ๆไม่ได้อยู่ในช่วงเวลา
ไม่อยู่ในช่วงเวลา
ไม่ได้อยู่
ซับซ้อน
ซ้อน
ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ซับซ้อนค่ะใช่
อืม
คือก่อนหน้านี้เหมือนมันเป็นแค่คนรู้จัก
คือใช่ค่ะเป็นคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะพี่เขาก็น่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งแล้วก็เป็นช่วงที่ที่ดีที่คุยกันตอนนั้นใช่
ก็แต่เพิ่งมาตัดสินใจคบกันตอนท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เหมือน สถานะมันไม่ไม่คบกันตั้งแต่ตอนตอนนั้นเนาะแล้วก็มีการเอ่อ
ค่ะ เห็นนะครับครับ
คะการบอกว่าพี่เขาบอกว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมหนูก็เลยว่าเอองั้นเราจะลองบอกเปิดตัวไหมเพราะว่าสำหรับหนูว่าถ้าพูดถึงการคบกันอ่ะมันต้อง
อ่า
เปิดเปิดตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสองเดือนที่ที่เราได้แบบทำเต็มที่แล้ว
แสดงว่าเรานับสถานะแฟนก็คือช่วงแค่ช่วงเปิดตัว มาใช่ไหมสำหรับเรา
ที่ประที่ประกาศต้องประกาศทั้งสองฝ่ายใช่หนูก็
แล้วทำไมก่อนหน้านั้นเขาถึงเลือกที่จะแบบไม่ไม่ออกมาพูดก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าก่อนหน้านั้นคือถ้าหนูจะเป็นอยู่ดีๆเป็นผู้หญิงออกมาแล้วก็ประกาศว่าแบบว่า <laughs> หนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่กล้าที่จะบอกเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คุยกันและแล้วพี่เขาก็ มีโอกาสที่จะจะทำอะไรของพี่เขาก็ได้หรือว่าเราอยากทำอะไรของเราจะทำงานจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าเราคุยกันแล้วจะคบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็
จริงๆมันมีเงื่อนไข
ไม่งั้นพี่ถามเก๋ไก๋การสำหรับการเลิกกันเก๋ไก๋คิดว่าเลิกกันด้วยดีหรือว่าเลิกกันด้วยมีอะไรติดค้างในใจ
มันจบสวยไหม
เลิกกันด้วยดี เลิกกันด้วยดีหรือว่ามีอะไรติดค้างไหมสำหรับหนูตอนนี้หนูไม่มีอะไรติดค้างค่ะ
แต่ว่าพอมันเลิกกันผ่านไปหนึ่งเดือนมันก็เกิดการโพสต์จากฝั่งเรา มันเลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกว่าทำไมอะไรเงี้ยเก๋ไก๋
โพสต์ถึงฝั่งเราฝั่งนั้นโพสต์ถึง
เราโพสต์ถึงเขาเราก็คือ
เราโพสต์หนูหนูแชร์อะไรใช่ไหมคะ
อ่า
จริงๆอะ <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีอะไรแต่ว่าหนูชอบลงเพลงแล้วก็ลง story ลงอะไรอย่างนี้แล้วคือ
อ่า
จะตอนที่ happy หรือว่าจะตอนที่แบบเซ็งๆหรืออะไรคือหนูอยากทำให้ทุกวันแบบว่าเรามีอะไรอัปเดตเพื่อที่คนดูเขาจะได้รู้ว่าเออเรายังไม่ได้หายไปไหนจากโซเชียลหรืออะไรอย่างนี้นะ
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะ
ก็คือ
ไม่ใช่ดราม่งดราม่าหรืออะไร
พาดพิงดราม่าหรือว่าใด
ไม่ค่ะไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่มีเจตนาอะไรอย่างนั้นเลย
แต่หลายคนมองว่าแต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเราไม่ได้โพสต์เองคนอื่นเป็นคนพิมพ์
ๆมันมีคนมาโพสต์ให้
อ๋อข้อความไม่ได้โพสเองหนูเป็นคนบอกพี่เขาเองว่าหนูชื่นชมเขา
ใช่
<laughs> ว่าพี่เป็นคนที่เก่งแล้วหนูมองเห็นว่าเออถ้าเขาอยากจะเข้ามาในทำงานในวงการหรือถ่ายหนังอะไรเงี้ยที่หนูในใจหนูชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูเป็นคนพิมพ์เองไม่มีใครพิมพ์ให้ <laughs> ไม่มีใคร
แสดงว่าเก๋ไก๋เห็นข้อความที่เขาไปถามเราว่าทำไมคนอื่นมาพิมพ์ให้เราใช่ไหม
ใช่
คอมเมนต์นั้นน่ะเรายืนยันว่าเราเป็นคนพิมพ์เอง
ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่คนอื่นพิมพ์
ไม่มีใครพิมพ์ค่ะใช่
อืมและอีกเรื่องนึงที่ชาวเน็ตจับตามองเลิกกันเพราะว่าเวลาไลฟ์สดเกิดการ
ในในมุมของ
shot feel ขึ้นตรงนี้เราเป็นไงบ้าง
ก็ มันไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นไปแล้วอะค่ะก็ไม่เป็นไร
มันเป็นส่วนหนึ่งไหมที่ทำให้ให้ความ
ยังไง
มัน
รักเรามีปัญหา
เออ
อืม ไม่มีส่วนตรงนั้นค่ะใช่
จริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของงานของเราไหมลูกแต่ว่าเหมือนเรากำลังจะมีบทบาทใหม่ๆอาจจะต้องไปเจอคนใหม่ๆนักแสดงผู้ชายนักแสดงพระเอกอะไรอย่างเงี้ยการที่เรามีแฟนหรือเปิดตัวมันอาจจะทำให้เราแบบไม่เออไม่ทำงานลำบากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีส่วนกับงานไหมเหรอคะ
อืม
สำหรับหนูนะคะพี่เขาก็ทำพี่เขาก็ทำงานหนูก็ทำงานคือเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องสองคนเราจะคุยกันมันคลิกกันยังไง
อืม อืม
ค่ะ ไม่ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องงานเลย
ค่ะ
อืม
ใช่
ถ้าจุดที่ทำให้บอกว่าต้องยุติครั้งนี้เลย ถ้าเป็นตัวเก๋ไก๋เองอะสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเออมันต้องหยุและคืออะไร
ค่ะ สำหรับหนูรู้สึกว่าต้องหยุดแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่าง คือเราลองศึกษากันแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มันยังมันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
แสดงว่าเก๋ไก๋ได้เห็นที่เขาให้สัมภาษณ์ทั้งสองรอบไหม
มันมันมัน
สัมภาษณ์
ที่เขาแน็กให้สัมภาษณ์ทั้งสองรอบอะ
ได้ได้ดูได้ได้ดู
ได้ดูคลิปไหม
ได้ติดตามไหมลูก
ได้ดูค่ะแต่ว่าไม่อยากเข้าไปดู
เรามีติดใจอะไรตรงไหนหรือว่าเรามีอะไรอยากจะบอก
อะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่
แบบชี้แจง
อะไรที่มันไม่ตรงกับใด
เราคิดบ้างคะ
ก็สำหรับหนูเหรอคะคือมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอะที่เขาอยากจะพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับหนูคือ มันจบแล้วก็คือจบหนูไม่อยากพูดต่อแล้วก็ไม่อยากลง
ทำไม
detail เรื่องเรื่องคนสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ขออนุญาตถามต่อเขาบอกว่าเลิกกันไม่ใช่เพราะมือที่สามแต่เลิกกันเพราะสิ่งแวดล้อมคนรอบข้าง
ปัญปัญหาปัญหามันมันหลัก
มีส่วนไหมคะ
คนรอบข้างเหรอคะสำหรับหนูไม่เลยคือคนที่คุยกันและเราเราต้องควบคุม
อืม
ความรู้สึกเราเราควบคุมได้ทุกอย่างเราถ้าเรารักกันเราคุยกันแล้วเราก็ตกลงหรือทำอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
happy ที่สองคนคนอื่น
อืม
ไม่ไม่ไม่
คือ
อืม
เกี่ยว
เก๋ไก่ยืนยันว่าเป็นแค่คนสองคนเท่านั้นไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง
เหมือนคน
ใช่ค่ะ
เหมือนคนก็สังเกตว่าเหมือนมันมีปัญหากันช่วงที่เราเริ่มมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีส่วนไหมคะพี่พี
เจ๊
สังเกตปัญหา
ว่าจะมีปัญหากับแน็กว่าเริ่มแบบอันอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาเรื่อง
คนจับผิดว่าแบบพอเราไม่เล่นละครปุ๊บนู่นนี่นั่นมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเหตุผลที่ต้องยุติความ
เออ
เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
สัมพันธ์
อืม
เกี่ยวไหม
<laughs> หนูก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าว่าใครสังเกตหรืออะไรยังไงนะคะ
เกี่ยวไหมลูก มองกลางหน่อยลูก
มันมีส่วนไหมมันมีส่วน
หรือว่าเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวไหมลูก
คะ
เกี่ยวไหมลูก
ไม่มีส่วน
อืมอย่างที่แน็กเหมือนแน็กเขาเคยพูดว่าการคบกันมันมีกฎมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่รู้ว่า
เพราะว่าเพราะว่า
พูดได้แค่ไหน
เพราะว่ามัน
อ๋อ
เออ
มีคำถามที่ว่าเออ
กดจริงๆนะคะอย่าเรียกว่ากดเลยคือหนูอะไปเจอในในจีแล้วเขาลงว่าสองสองสองหนูก็อ่านสองสองสองมันหมายถึงอะไรมันคือแค่การกระชับความสัมพันธ์แต่ว่าไม่เคยตั้งกฎไม่เคยหนูกับพี่ไม่เคยตั้งกฎหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แค่แบบว่าถ้าถ้าคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไปใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ๆสุดท้ายที่ผ่านมาหนูยืนยันใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็รักครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่คอนเทนต์
ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงหนูยืนยันไหมว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์ คือหนูอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็ตอนนี้หนูเห็นว่าพี่เขาก็มี passion ในการกลับมาทำงานแล้วเขาก็มีแนวทางของเขาแล้วก็ way ของเขาหนูก็แบบ happy ตรงนี้แล้วที่แบบเราต่างคนต่างมี passion ของตัวเองค่ะ
สำหรับหนูคิดว่าปัญหา
เพราะว่าในส่วนนั้นเพราะว่าแน็กบอกว่าต้องยกเลิกงานกว่าร้อยงานงานคู่เรา
โหยกยกเลิกงานกว่าร้อยงานเนี่ยหนูบอกว่ารับมาประมาณห้างานไม่ถึงห้างานด้วยซ้ำแล้วก็ร้อยงานเนี่ยถ้าติดต่อเข้ามาหนูก็ทำไม่ทันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันหลายๆอย่างก็คือ น่าจะไม่ถึงร้อยงานเลย
พอดีคอนเสิร์ตจะเริ่ม
ห้างานที่คุย
อ่ะอ่ะแป๊บนึงขอคำถามสุดท้ายรู้สึกไงว่าแน็กก็ทิ้งท้ายว่าเขาคาดหวังกับเราว่าเก๋ไก๋จะต้องเป็นเจ้าสาวของเขาในอนาคต
ตอนตอน
เออ
เออเขาดูจริงเขาดูจริงจังกับรัก
ได้ได้เห็น
จริงจังกับรักครั้งนี้ของเรา
ที่เกิดขึ้นกับเรามากๆเลย
ก็หนูก็ทำงานของหนูก็คือถ้าพี่เขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่พี่แน็กเลยพี่เขาเลยค่ะ
แต่ว่าเรายังเจอยังทักทายกันได้ใช่ไหมคะยังเจอ
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ
แต่ว่าเวลาเราเจอเราทักทายอะไร
ใจเย็นๆค่ะกำลังจะจบให้ค่ะ
อ่ะให้จบตรงนี้เลยลูกรู้สึกยังไงบ้างกับ
รู้สึกยังไงคะ
กับการที่รู้สึกว่าคาดหวังว่ารักครั้งนี้มันคือ
เขาบอกอยากให้เราเป็นเจ้าสาวเขา
ที่เป็นเจ้าสาว โหเรื่องเรื่องนี้มันซีเรียสเหมือนกันนะมันจริงจังเหมือนกันเรื่องแต่งงานหรืออะไรเราก็ต้องใช้เวลาแล้วก็การ หลายๆอย่างอะค่ะมันไม่สามารถที่อยู่ดีๆเออเราคุยคุยกันแล้วก็คือถ้าอะไรมันไม่แน่นอนหรืออะไรเงี้ยหนูว่ายังพูดถึงไม่ได้เรื่องนี้ค่ะใช่
ขอบคุณค่ะ
ยืนยันว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะลูก thank you
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่
insert
insert
ถ่ายรูปก่อนนะ
ะ
นะ